ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้เป็นอาหารปักใต้
ครับผม
เป็นอาหารซึ่งจริง ๆ เป็นอาหารท้องที่เลยของตะกั่วป่า
ครับ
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 เราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่าคำว่าปักใต้แล้วพูดว่าเอ้ยแกงใต้ผมพูดแกงใต้แล้วเหมือนกันหมด
อ่ะ
อันนี้เป็นความเข้าใจอย่างผิดที่สุด
ครับ
ไม่เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
นครเครื่องแกงก็จะอย่างสุราษฎร์เครื่องแกงก็จะอย่าง
ใช่ใช่ใช่ นราธิวาสก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
ได้
ได้
โอ้โหไปไกลถึงนราธิวาสเลย
ไปไกลมากเลย
อัน
เร็ว
นะ
นี้หนูเคย
มากคิดไม่ทันเลย
ครับเพราะฉะนั้นเครื่องแกงในแต่ละที่จะแตกต่างของตะกั่วป่า
ไปกินหนูเคยไปกิน
ก็จะมีความโดดเด่นอยู่ตรงที่ว่าเครื่องแกงเขาเนี่ยไม่รุนแรง
ครับ
ไม่ได้เผ็ดจัด ไม่ได้แรงจัด ไม่ได้เหมือนกับเครื่องแกงทางนครหรือสุราษฎร์แต่เป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่ง วันนี้ผมอยากให้ท่านได้กินรสชาตินี้จริงๆ รสชาตินี้เป็นขนมจีนน้ำยาทะเลเดือด เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งซึ่งทำน้ำยาเนี่ย เป็นแบบของตะกั่วป่า เขาทำยังไง วันนี้เขาจะมาสอน ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณโสพลอังสานามจากร้านบ้านนี้มีเส้นบายเชฟหนุ่ยตะกั่วป่าครับ
สวัสดีครับพี่ดู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต่อยสวัสดีครั่บพี่โก้
จริงๆชื อเต็มๆเนี่ยยังมีต่อนะ
ทำไมครับ
อะไรกัน
ตะกัวป่าพังงาประเทศไทย
โอ้
แต่นี่ตัดสั้นละ
ยาวไป
ครับผม
อันนี้เป็นผมไม่เล่นนะครับ
เอาไม่เล่นเหรอไม่มันยาวอยู่แล้วไงเติมอีกนิดนึง
เล่นก็ได้เล่นก็ได้โอเคโอเคโอเคคือจริง
ครับครับ
ๆ แล้วร้านอยู่ตรงไหนครับหนุ่ย
ร้านบ้านนี้มีเส้นอยู่ที่พัทยาพัทยาเหนือซอยพะเนียดช้างครับผม
นี่อยู่พัทยาเหนือนะครับ
อ๋อพญาเหนือ
อืม
ซอยพะเนียด
พะเนียดช้าง
ช้าง
พะเนียดช้างอยู่พัทยาเหนือเลย เห็นไหมว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม ขอให้อร่อยเราไป
ใช่
จริงๆนะฮะเราไปแล้วเราก็ไปพบอย่างที่พูดว่าเมื่อกี้อาพูดถูกใช่ไหมลูกที่พูดว่าเรื่องของว่าเรามีน้ำยาของเราซึ่งแตกต่าง
ใช่ ใช่ครับอย่างที่บอกว่าแต่ละจังหวัดของภาคใต้เนี่ยมันร่อยทางเพครับ
ใช่ใช่
ไว้
แต่ว่า
ใช่
ใช่ร้อยลงไปเลย
แต่ ร่อย
ชอบ
ใช่
พูดเนี้ย
ร่อยทางเพครับแต่ว่าแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน พังงาก็ร่อยนครก็ร่อยสุราษฎร์ก็ร่อยร่อยทางเพครับเพราะทุกจังหวัดภาคใต้
ใช่ใช่
นี่ก็ร้อยนะ นี่ก็ร้อยนะ
ร้อยอะไร
ร้อยรอ
ร้อยเหรอเงินหมดเนี่ย
ที่พี่ต่อยพูดมาถูกหมดเลยฮะ
ใช่ไหมครับคือมันเป็นอย่างนั้นคือมันจะมีความแตกต่างแต่ของตะกั่วป่าเขาจะเป็นอีกแบบแต่ไม่แรง
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่
แต่อันนี้เวลาพอมาทำอันที่เป็นน้ำจีนน้ำยา อร่อยจริงๆท่านผู้ชมและที่มันอร่อยสุดๆนะผมฟังแล้วผมเพิ่งพูดกับเขาเองเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวนี้ผมหากินไม่ได้แล้ว
อะไร
ขนมจีนน้ำยาที่ใช้เนื้อปลา
หนูใช้ปลานี่ฮะปลาน้ำดอกไม้ครับผม
ทำ
จริงเหรอ
ใช้ปลาน้ำดอกไม้มันไม่มีใครทำแล้วมันยิ่งในกรุงเทพนะปลาน้ำดอกไม้ยิ่งไม่รู้จะไปหาจากตรงไหนนะ
ใช่
จริงๆนะเดี๋ยวลองดูว่าเขาทำอย่างไรและอร่อยอย่างไรไปพบกันเลยครับขนมจีนน้ำยาทะเลเดือด นี่ครับ นี่คือร้านของเขาที่อยู่ที่พัทยานะครับ ซอยพเนียดช้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับผมนี่ฮะร้านน่ารักเลยนี่คุณยายใช่ไหมฮะคุณยายนะครับ
คุณยายครับยายครับ
แล้วก็นี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากหางกะทิ
ครับ เริ่มจากหางกะทิครับผมครับ
เอาหางกะทิ
แล้วก็เครื่องแกงปักใต้ครับผม
ครับเครื่องแกงของ
ของจังหวัดพังงาตะกั่วป่าครับ
ตะกั่วป่าใส่ลงไปนะครับนี่ครับ
ใช่ คนจนเครื่องแกงแตกครับผม
ครับคนจนเครื่องแกงแตก
นี่ก็กะปิพังงาครับผม
กะปิพังงาใส่ลงไปนะครับนี่ครับ เราจะทำน้ำยาท่านผู้ชม
แล้วก็นี่
และ
ปลาน้ำดอกไม้ปั่นละเอียดครับผม
ครับ ปลาน้ำดอกไม้ปั่นละเอียดเนื้อมันนะครับใส่ลงไป
ครับ ครับผม
ครับ นี่ครับ
ครับ
เคล้าให้เข้ากันเลยครับ
ครับแล้วก็เติมหัวกะ
แล้วตามด้วย
ทิครับผม
หัวกะทิครับ
น้ำตาลทราย
แต่งรสด้วยน้ำตาลทราย
ครับ
นะครับ
เกลือ
แล้วก็เกลือ
น้ำปลาครับผม
แล้วก็น้ำปลานะครับ คนไปเรื่อยๆไฟไม่แรงนะครับ
ใช่ ใช่ไฟกลางๆครับ
ไฟกลางไฟกลางนะครับ
ครับผม คนจนเนื้อปลามันฟู
นี่ เนื้อปลามันจะฟูลอยขึ้นมาครับผม
ใช่ครับผม และถึงขั้นตอนฉีกใบมะกรูดลงไปเพื่อเติมความหอมครับ
ฉีก หลังจากนั้นก็ฉีก ให้มันหอมโดยการฉีกใบมะกรูดคราวนี้เอากุ้งซึ่งเป็นกุ้ง
ใช่ครับ กุ้งแม่น้ำครับผม
ครับผมเอามาต้ม
มาต้มมาลวก
มาลวกนะฮะลวกให้สุกพอประมาณ
จนสุก ใช่ครับผม
ลวกให้สุกพอประมาณเนี่ยฮะอย่างเงี้ย
ครับ ครับแล้วก็หอย
แล้วก็
แมงภู่นิวซีแลนด์ครับผม
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์เอามาลวกอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ นี่ครับ มันเป็นเสน่ห์จริงๆท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จึงเอา
ปลาหมึกกล้วย
ปลาบึกกล้วยมาลวกแต่อันนี้ลวกเร็วหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกเกินนะครับนี่ครับ
ใช่ ลงแป๊บเดียวครับ
ลงแป๊บเดียวแล้วก็ตามด้วยน้ำยา ที่เราทำเนี้ย
ครับ
ราดลงไป
ครับ
นี่ดูดิโอ้โหท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วก็ต้มเดือดๆแบบนี้แล้วก็กินคู่ขนมจีน
ใช่ ใช่ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นขนมจีนน้ำยาทะเลเดือดครับ
แล้วเดือดอย่างเงี้ย
นี่ มันเป็นความแตกต่างจริงนะนี่
ปัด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 
ใช่ใช่
กำลังเดือดเลยทะเลคุณเดือดอยู่ใช่
ใช่
ใช่
ไหมเนี่ย
เดือดอยู่ฮะเดือด
เนี่ยฮะคุณโก้ก็ทำทะเลเดือดอยู่เลยเห็นไหมไฟเห็นนะอูเห็นเลยเห็นไฟเลยนี่
ใช่ครับ
อย่างนี้
กำลังมา
อันนี้มันเป็นของพื้นบ้านจริงๆนะ
คือดั้งเดิมบ้านหนุ่ยเนี่ยทั้งป้าทั้งแม่ทั้งอะไรก็ทำขนมจีนขายกันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมนะครับแล้วก็พอหนุ่ยมาอยู่พัทยาเนี่ยจะเป็นขนมจีนธรรมดาเนี่ย
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็อยากให้มันเป็นแบบทะเลขึ้นมาหน่อยให้มันอลังการงานสร้างหน่อยนะฮะแต่ถ้าเป็นตะกั่วป่าเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการกินขนมจีน
ใช่
กินตะบันกินตลอดตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับ
เออใช่ใช่กินตะบันจริงอ่ะใช้คำนั้นได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วที่สำคัญนะขนมจีนพังงาตะกั่วป่าน่ะถ้าเห็นปุ๊บรู้เลยใช่คือต้องกินกับยำไชโป๊เนี่ย
ใช่
เออใช่
อ๋อไชโป๊เหรอ
เขามียำไชโป๊นี่ฮะอันนี้มันต้องกินคู่กันถ้าเป็นของพังงาตะกั่วป่าแล้วก็
ใช่ อืม ครับ ใช่ต้องเห็นปุ๊บรู้เลยว่า
อันนี้มาจากพัท
ตะกั่วป่าข้องแท้ครับผม
อาจารย์
ของแท้
ข้องแท้ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ผักทั้งหมดในร้านนะครับเราปลูกเองหมดเลยพี่ต่อย
ที่ร้าน
ใช่เป็นผักอินทรีย์ครับเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับผมใช่เป็นผักของเราเป็นของสวนของน้องเราเองของสวนป้าแป้นนะครับ
ครับ นี่คือเราปลูกเองทั้งหมดและก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ปลูกเองหมดเลย
ครับ
ใช่
ทำไมไม่ใช้ครับ
เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อสารเคมีโอเคครับ
ไม่ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
อ๋อเพื่อความปลอดภัยเห
ใช่ใช่
ก็เลยไม่ใช้
รอครับ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอครับ
จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่า หลานห่วงญาติผู้ใหญ่
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พักทะลุง
เขาอยู่พังง
เขาอยู่พังงา
เขาอยู่พังงา
า
พังอ่ะอ๋อเล่นมุกผิดจังหวัด
ไม่
ครับผมครับ
เป็นอะไรที่น่าสงสารมากเล่นพวกผิดจังหวัดแล้ว
ทำไมสมองรู้ไหม
โอ้น่าสงสารจริงเหรอลูก
เป็นห่วงช้างเป็นห่วงช้าง
โอ้น่าสงสารจริง
ทำไมอ่ะ
พังงา
โอ้โห
อ๋อ
คนละจังหวัดด้วย
พังงาของดีเยอะนะ
ลูกเอ้ยลูกไม่ใช่ลูกเอ้ยน่าสงสารมากนี่ขออนุญาตให้เขาพักผ่อนหน่อยได้
ฮะ
อ๋อ
ไหม
พักผ่อนพัก
ครับผม
นะลูกๆพักผ่อนลาออกเถอะลูกลาออกแล้วพักผ่อน
ผ่อนหน่อย ไม่ได้
ครับลาออกแล้วจะไปอยู่ไหนฮะ
ไปอยู่ที่ไหนอ่ะพัทลุงไงไปอยู่พัทลุงไง
โอ้
ไปนี่
เออ
จังหวัดพัทลุง
มาขนมจีน
ครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่าง มันแตกต่างนี้เดี๋ยวยังไม่ได้พูดถึงปลาน้ำดอกไม้เลยครับ
น้ำดอกไม้
ปลาน้ำดอกไม้มันมีชื่ออยู่สองสามอย่างครับพี่ต่อย
อ๋อ ใช่ใช่
ปลาน้ำดอกไม้หรือปลาโชกุนหรือ บ้านๆเขาเรียกว่าไอสากครับผม
เออ
ไอสากครับผมเขาเรียก
ปลาสากปลาสาก
ปลาสาก
ปลาสากเรียกไอสากแต่ว่าที่ใช้ปลานี้เพราะว่ามันขาวมันอวบมันแน่นและเนื้อมันฟูครับผม
ใช่ ใช่ ครับแล้วเนื้อมันฟูไม่พอเวลาที่เนื้อมันออกมาแล้วมันเป็นเหลือบๆสีมันสวย
ครับ ครับ อ่า สีมันสวยเนื้อฟูเลยนิยมทำ
ไอตอนที่ใส่เข้าไปนั่นคือเราป่นเรียบร้อยนั่นคือสุกมา
ปน
นั่นคือเรา
หมดแล้วฮะ
ลวกเราต้มมันแล้วก็เรามาปั่นปั่นแล้วก็ใส่กับกะทิหน่อยนะฮะเพื่อให้มันเนื้อมันฟูขึ้นกระจายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ฟูขึ้น มันยีขึ้นมานะ
ใช่ครับเหมือนยีขึ้นมา
อันนี้ไม่ได้เอากลับใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เอากลับอันนี้ไม่ได้เอากลับ
ฮะ
เอากลับไหมครับ
เอาไปเลยคุณเอาไปเลย
อยากได้เอาไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่ คือที่บ้านไม่มีไอ้ที่ตำส้มตำครับก็เลยเอาปลาสากไปตำอ๋อไม่มี
ครับ
ไม่เล่นไม่
ครับครับ
เลิก
เล่นเขาไม่เล่นหรอกเขาไม่เล่นหรอก
ครับ ครับ
ไม่โอ้ลากมาไกลเลยอยากมาเล่นตำส้มตำใช้สาก
นี่ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมครับอย่าไปดูเลยครับเลอะเทอะครับนี่ท่านผู้ชมดูนี่ฮะดูนี่
สากนะเมื่อกี้สาก
นี่ อุ้ยแต่อันนู้นชัดกว่าอันนี้ชัดกว่า อันนี้
ไม่เป็นไรพี่กินเลย
ชูแว
ลองดูครับผม
โอ้โหคุณผมบอกให้เลยแล้วรสชาตินะท่านผู้ชมนะถ้าเคยทานขนมจีนน้ำยามาแล้วมากินของเขาถ้าเหมือนของตะกั่วป่าผมให้ตัดคอ
ครับ ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นครับมันเป็นอีกรสชาติหนึ่งมันเป็นความแตกต่างออกไปเลยฮะ
ครับ ไม่เผ็ดแรงมากแต่รสชาตินัวๆครับ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดใช่ใช่รสชาติมันนัวมาก
ครับ กินกับยำไชโป๊กับผักสดอร่อยอย่างแรงครับ
ใช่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 
ก็อย่างแรงนะ
อ่า พี่โก้ครับกินกับ ลูกเชอรี่ครับอร่อยมากครับ
ยำเชโป นะยำเชโป
เชอรี่
เชอรี่เชอรี่รู้จักใช่ไหม
เชอรี่
ไม่รู้จักเชอรี่อันนี้นะ
แถวบ้านเราเรียกมาแวง
มาแวงใช่ไหม
มันเป็นยังไง
สงสาร
เฮ้ยอร่อย
สงสารคุณอ๊อ
เดี๋ยวก่อนนี่เชอรี่
ต้องลูกแดงลูกแดงอร่อย
กระปั๊บกัดปั๊บเข้าไปทุก
เชอรี่ครับอร่อย
อร่อยเคี้ยวปุ๊บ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 
เนี่ย
มัน
ทำไมมันเผ็ดอ่ะ
มันคือพริกเชอรี่ครับผมหรือ
เอาเหรอ เนี่ยพริกเกลือนี่เหรอ
ใช่ครับใช่
อร่อย
ทุกอย่าง
พี่ลองโอ้โห
จริงๆนะ ผมชอบมาก
อืม
ว้าว
กินกับยำไชโป๊มันจะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมนัวมากขึ้นพี่
มันเผ็ดมากเลยอะ
โอ้โหมันอร่อยจริง
ต่อยฮะ ครับผม
มันจะเพิ่มเค็มหวานเผ็ดอร่อย
ๆยำไชโป๊นี่
ใช่ใช่
กรุบกรับกรุบกรับ
มันคือสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ
ครับผม
สงสารคุณออสจังเลยอ่ะมันมีมันกุ้งผสมไง
อืม อ
มันมีตรงไหนืไม่เห็นมีเลย
ม
มีหัวกุ้งมันไหลืลงไป
อ ม
ไหลลงไปก็ไม่ตายหรอก
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกกุ้งมันตายแล้วอ๋อ
แต่ผมจะตายตามกุ้ง
แล้ว ใช่ใช่ใช่อ๋อแค่ตายตามกุ้งเอง โหอร่อยจริงๆครับ
ยำไชโป๊เป็นยังไงยำไชโป๊ตอนนี้คือกินอะไรไม่ได้แล้วนะเจอ
กินขนมจีนอร่อยครับ
มะเจอลูกเชอรี่เนี่ย
อืม
อืม
กินยำไชโป๊แล้วผักสด
ยำไชโป๊อร่อยมากนี่
ครับ
ดูดิดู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 ดิโอ้โห
ราดน้ำยาเยอะๆเลยครับ
เพิ่งรู้ว่าพริกมันมีทรงกลมๆอย่างนี้ด้วย
ได้พริกเชอรี่ไง
ผมพูดจริงๆนะท่านผู้ชม น้ำยาด้วยกันแล้วนะ
อร่อย
น้ำยาตะกั่วป่าไม่แพ้ใครเลยท่านผู้ชมและโดยเฉพาะยิ่งใช้ปลาน้ำดอกไม้ทำนะท่านผู้ชมหาทานที่ไหนไม่ได้จริงๆนะปกติเรากินกับน้ำยาปลาช่อนถูกไหมล่ะ
ฮะ
อร่อยไหม
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับเนี่ยที่ร้าน
อร่อยจริง
ร้านหนุ่ยหยุดทุกวันพุธวันเดียวครับแต่วันอื่นก็วันธรรมดาเปิด 11 โมงถึง 6 โมงเย็นถ้าเสาร์อาทิตย์เปิดเร็วหน่อยก็คือ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นครับผมครับ
6 โมงเขาปิดแล้วนะ
ใช่ครับผม
โอ้โห อยากจะบ้าตายจริงๆครับ
ใช่อยากจะบ้าตายจริง
กินกับมะเขืออร่อยครับ
อร่อยมาก
อร่อยฮะ
โอ้โหพริกเช
อร่อยมีเอกลักษณ์อร่อยบอกไม่ถูกอ่ะอร่อย confirm ว่าอร่อย อร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่พริกเช
นะฮะถ้าจะไปก็ 11 โมงจนถึง 6 โมงหรือไม่ก็
ครับ
10 โมงเสาร์อาทิตย์จนถึง 6 โมงเย็นพอ
ครับ ครับ
อร่อยจริงฮะ
ครับ
ใช่ใช่อันเนี้ยต้องระวังหน่อยนะ
โหรสชาติจัดมากกินไปกินมาจัดเหมือนกันนะ
ครับ
บ้านนี้มีเส้นฮะต้องไป
ครับ
ผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับผม
ยำหัวไชโป๊อร่อยมาก
ผมยังอยากจะบอกท่านผู้ชมที่ชอบทานพวกแบบนี้ ไปกินของเขา มันแตกต่างจากน้ำยาที่ท่านเคยกินทั้งหมดมันแตกต่างสำหรับตัวผมผมขอปรบมือให้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับพี่อ๊อฟขอบคุณครับ
เมนูนี้ผมปรบมือให้จริง
อืม
คือผมเป็นคนใต้ผมรู้ความแตกต่างของมันในแต่ละที่จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นกินน้ำยาของนครจะรสอย่างนั้นสุราษฎร์จะเป็นอย่างนี้ผมรู้เลยรู้และจำได้รสชาติแต่พอมาเป็นรสชาติตะกั่วป่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งท่านต้องกินแบบนี้
ครับ
ถ้ากินไปเรื่อยท่านจะรู้ว่าอ๋อมันอร่อยแบบนี้นี่เองวันนี้เราขอขอบคุณคุณโสพลขอขอบคุณบ้านนี้มีเส้น
ครับผม
by เชฟหนุ่ยขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับผม
เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับอร่อยมาก
ครับสวัสดีครับ
ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแต่มันอร่อยแล้วมันมีรสชาติที่แตกต่างมันคือชามะนาวกล้วยหอม
ทานเข้าไปอาการซึมเศร้ามันก็จะดีขึ้น
เหรอ เฮ้ยดู
หนูก็ไม่คิดว่ากล้วยมันจะมาเป็นฐานะครับผม
ไก่เนื้อทองครับ
อร่อยมาก
นี่คือเมนูใหม่ที่เธอคิดขึ้นมา
อร่อยเด็กๆกินได้ด้วย
รสชาติก็ที่สุด
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม